ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจนะคะสืบเนื่องจากกรณีของบิ๊กโจ๊ก
อืม
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับ
บิ๊กโจ๊กตั้งโต๊ะแถลงบิ๊กเต่าก็ออกมาพูดถึงคดีคือหลายคนบอกนี่มันเป็นปมระปมรอยร้าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม ครับ
แต่ผบตรก็บอกว่าไม่มีนะนี่อยู่เป็นพี่น้องกันมีอะไรคุยกันได้ทั้งหมด
อา
นับตั้งแต่วันนั้นที่สองท่านนี้เนี่ยออกมาเหมือนโต้กันไปมา
ครับ
นายกเบรกเลยบอกนี่มันไม่ดีนะเนี่ยออกมาให้ข้อมูลแบบนี้แล้วประชาชนจะเชื่อมั่นได้ยังไงตั้งแต่วันนั้นทุกอย่างเลยเงียบค่ะ
อืม อา ครับ เออ
ไม่มีใครออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่า ผบ.ตร. เองก็มีการออกหนังสือคำสั่งนะ ห้ามให้ข่าวที่มีผลในเชิงลบกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า ค่ะ
เออ
แต่ล่าสุดนี่ผบตรบิ๊กต่อท่านนัดจิบกาแฟนะกับทางตำรวจระดับสูงก็จะมีบรรดาผบตรทั้งหมดผู้ช่วยผบตร
ครับ อา ครับ อา ครับ
ซึ่งถ้าดูจริงๆรองผบตรก็จะต้องมีชื่อของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรวมอยู่ด้วยแต่
ใช่ๆหลายคนก็จับสังเกตว่าจะมาหรือเปล่านะ
พอถ้ามาเนี่ยอาจจะได้เคลียร์ใจกันหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้ไม่ได้มาค่ะ
เออ อา
ติดภารกิจไปกับนายกรัฐมนตรี
อ๋อ ลงใต้
คือบิ๊กโจ๊กท่านดูเรื่องความมั่นคงใช่ไหมก็ต้อง
อืม อาๆๆครับ
ลงภารกิจไปดูแลนะคะ
ครับ
รายงานบอกว่าการดื่มกาแฟวันนี้ค่ะจะมีการเชิญบิ๊กตำรวจที่มีข้อพิพาทมาเคลียร์ใจกัน
อืม
ซึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรยืนยันว่าคือความจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นการจะมาเคลียร์ใจอะไรกันหรอกแต่ว่าเป็นการเชิญตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณอายุราชการไปแล้วแล้วก็ตำรวจที่ยังอยู่ในราชการมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซึ่งจัดเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะส่วนกรณีของท่านรองโจ๊กที่วันนี้ไม่ได้มาดื่มกาแฟด้วยเพราะติดภารกิจต้องติดตามนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ภาคใต้ลองฟังเสียงผบตรค่ะ
อืม
คือคือไม่ต้องมานั่งเคลียร์ใจถามว่าเขาทะเลาะอะไรกัน คือถ้าเหมือนเราเถียงแต่จริงๆอ่ะพี่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันหรอกอย่าอย่ามองว่าทะเลาะตำรวจไม่ทะเลาะก็ทำตามพยานหลักฐาน แต่ถ้าเราตกปากตกคำที่สุดอ่ะมันก็พี่พี่น้องๆกันนะนี่คือบ้านพี่อยากให้ทำให้เป็นบ้านนี่
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมในฐานะพ่อบ้าน
ก็ได้ส่วนหนึ่งแค่นี้ล่อรอดูนะครับ เวลาไม่มีปากแต่มันสามารถเล่าเรื่องราวได้มากมาย ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ดีกว่านะขอบคุณมากจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณนะคะ
ส่วนสัปดาห์ที่แล้วนะคะกรณีที่มีคำสั่งกำชับไปเรื่องของการให้ข่าวการให้สัมภาษณ์เพื่อไม่ให้เกิดความเห็นต่างระหว่างบิ๊กตำรวจทั้งสองนายกรณีเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์มินนี่และทำให้ภาพลักษณ์ของสตชเนี่ยได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบกันไป
อืม อืม ครับ
คำสั่งที่จะต้องให้ข่าวเป็นไปในทิศทางเดียวกันจากโฆษกของหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายวันนี้ผบตรก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่า ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งคือตัวเองเนี่ยพยายามจะทำให้ทุกฝ่ายรักใคร่สามัคคีกันแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนื่องจาก
อ้อ ครับ
ผู้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้เตรียมข้อมูลมาอย่างดีก่อนให้สัมภาษณ์
อืม
ทำให้เมื่อถูกสัมภาษณ์กระทันหันก็อาจจะสื่อสารออกไปสับสนนะคะ ดังนั้นผู้ที่จะให้สัมภาษณ์ได้จะต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมมากกว่านี้ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย และที่ผ่านมาได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้ว จึงทำให้เหตุการณ์สงบลงใน สาม วันค่ะ
อา
ส่วนกรณีวันนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปช.จะมีการพิจารณาสำนวนคดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ว่าจะรับทำคดีเองหรือเปล่าหรือจะส่งสำนวนนี้กลับมาให้กับตำรวจดำเนินการ ทราบว่าจะพิจารณาวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องรอดูผลว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
อืม